รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ไหนเมื่อไรถ้ารู้เป็นต้องไป ไปค้นหามามาให้ชม หลากหลายมากมายในโลกใบกลมๆผสมกับสิ่งที่สวยงาม ทุกเรื่องราวที่มากมาย บอกต่อกันไป ปากต่อปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการปากต่อปากนะครับทุกเช้าวันพฤหัสและวันศุกร์เจอกับเราสองคนพร้อมกับเรื่องราวดีๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับอันนี้ไปไกลเกินนะครับทั่วทุกมุมโลก
อืม ไม่หรอกโอเคทุกมุมโลกได้
ทุกมุมโลกได้ไม่ว่าเรื่องนั้นนะครับจะเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจก็บอกมากับเราสองคนได้เลยนะครับเราจะพูดกันปากต่อปากเลยครับทั้ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าห้า วันนี้จะชมเราสองคนก็ได้นะครับว่าโอ้โหเสื้อผ้าประหนึ่งมาจากบ้านเดียวกันนะครับสีเดียวกันเดะอะไรประมาณนี้ได้หมดเลย
คนจากคนเดียวกันไม่ได้จากบ้านเดียวกัน
คนเดียวไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าห้า
อืมจ้ะ
นะครับส่งข้อความมาได้เลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดกันแบบปากต่อปากนะคุณอนบ
เรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
คุณผู้ชมครับคนไทยเรานี่มีฝีมือมากเลยนะเขาบอกว่าอยากให้คนไทยได้ทำอะไรสักหนึ่งอย่างนะ
เออ
แล้วตั้งใจทำนะจะประสบความสำเร็จดังระดับโลก
มีชื่อเสียงแบบยาวไกลมาก่เลยใช่ไหมครับ
ใช ตอนนี้มีข่าวอีกแล้วนะ
คือ
ทีมคุณหมอจากศิริราช
อู้
สร้างชื่อดังระดับโลกแล้วเขาบอกว่าสามารถแยกสเต็มเซลล์จากน้ำคร่ำได้เป็นรายแรกของโลกแล้วเขาบอกมันสามารถช่วยรักษาโรคโน้นโรคนี้ได้ฉันจะไม่รู้เลยสเต็มเซลล์แปลว่าอะไร
ครับ เออ อ้าว พูดมาได้เยอะอาจารย์ไม่รู้เหรอสเต็มเซลล์คืออะไร
ถ้าฉันรู้ว่าคุณหมอไทยเก่งแต่
ครับ
เราก็เหมือนคุณผู้ชมจำนวนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ทราบเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ใช่เพราะว่าเคยได้ยินแต่สเต็มเซลล์สเต็มเซลล์นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะสเต็มเซลล์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรแล้วก็ที่เขาล่ำลือว่าสเต็มเซลล์ทำให้เราอ่อนเยาว์ขึ้นเนี่ยจริงหรือเปล่า
เออ ก็ไม่รู้เองเขาบอกว่าถ้าทำสเต็มเซลล์แล้วฉันจะสาวอายุหายไปยี่สิบปีอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้ไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้กันดีกว่านะครับแขกรับเชิญของเราครับดรทัศนีเพิ่มไทยหัวหน้าโครงการวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดและรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุภักดีจุนวิจิตรพงศ์หัวหน้าหน่วยวิจัยและพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมอ
เชิญ
สวัสดี
ครับ
นั่งเลยนะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยดีใจมากเพราะว่าเรื่องของสเต็มเซลล์เป็นเรื่องที่คุยกันปากต่อปากพูดกันปากต่อปากมานานมากเลยนะครับสเต็มเซลล์นี่มันคืออะไรครับ
ครับ สวัสดี คำว่าสเต็มเซลล์แปลเป็นไทยว่าเซลล์ต้นกำเนิด
ครับ
นะครับเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยเป็นเซลล์ที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากเซลล์ทั่วๆไปของร่างกาย
อ่า
คือเซลล์ชนิดนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆอะไรก็ได้ในร่างกายเราเช่นอาจจะเป็น
ครับ
กระดูก เป็นไขมันเป็นเซลล์กล้ามเนื้อเป็นเซลล์ไตหรือตับเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเซลล์อันนี้จึงมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างจากเซลล์ทั่วๆไป
แล้วมันเอาไปรักษาอะไรได้บ้างฮะคุณหมอ
ครับคือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะฮะเราจะแบ่ง
หาเลยครับ
แบ่งหลักๆเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือว่ามาจากตัวอ่อนตัวอ่อนหมายถึงว่าไข่และอสุจิปฏิสนธิกันกลายเป็นตัวอ่อน
เออ
โอ้โหแล้วจะไปเก็บตอนนั้นคงไม่ทันหรอกค่ะโอเคค่ะ
ก่อนที่จะเป็นเด็ก อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในร่างกายเราแล้วแหละแต่ว่ามันมีอยู่ในปริมาณที่น้อยนะครับเช่นอยู่ในไขกระดูกปัจจุบันเราพบว่ายังมีเซลล์ต้นกำเนิดอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีศักยภาพที่จะเอาไปใช้รักษาโรคได้ก็คือมาจากการตั้งครรภ์ นะครับก็คือน้ำคร่ำหรือว่ารกเนี่ยก็มีเซลล์ต้นต้นกำเนิดอยู่เยอะพอควรแล้วก็พบจากการศึกษาเราพบว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นศักยภาพที่ดี
แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของสเต็มเซลล์จากน้ำคร่ำกันต่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับพบกับความมหัศจรรย์ของสเต็มเซลล์ก็คือว่าเขาเจอเหมือนกับเป็นคู่แท้เป็นโอกาสที่คุณหมอบอกผมว่าน้อยมากเลยที่จะเจอแบบคู่แท้ในการที่ทำให้รักษาโรคได้เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาป่วยเป็นโรคที่เรียกว่ารักษายากเหมือนกันนะครับส่วนจะเป็นโรคอะไรแล้วก็มีความมหัศจรรย์ยังไงเกิดขึ้นบ้างเนี่ยชมกันได้เลยครับ
เป็นโรคเลือดทาลัสซีเมียค่ะโรคนี้ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงแต่เป็นโรคที่เป็นเรื้อรังอะค่ะเป็นเรื้อรังถ้าเกิดว่า ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกวิธีนะคะก็จะต้องน้องจะมีภาวะ อ่อนเพลีย กว่าปกติเพราะเม็ดเลือดที่ที่เขาผลิตเนี่ยจะเป็นเม็ดเลือดที่อ่อนแอถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รักษาก็จะมีภาวะดูแลของเด็กโรคเลือดทาลัสซีเมียก็คือ เติมเติมเลือดก็คือเหมือนให้เลือดเขาอะค่ะแต่ว่าการให้เลือดเยอะๆก็มีผลเสียมีภาวะแทรกซ้อนเนื่องจากว่าก็จะมีภาวะแทรกซ้อนของการให้เลือดก็คือมีเหล็กเกินตับม้ามโตนะคะแพ้เลือดต้านเลือดได้ซึ่งอาจจะมีอันตรายกับตัวเขาในระยะยาวและยิ่งโตขึ้นปริมาณเลือดของเขาก็จะต้องเติมเข้าไปเยอะขึ้นนะคะถ้าจะรักษาให้หายขาดนะคะก็คือต้องเป็นการ เปลี่ยนเซลล์ต้นกำเนิดเลือดก็คือปลูกถ่ายสเต็มเซลล์อันนี้ค่ะก็เบื้องต้นเราก็ต้องแบบ ส่งส่งตรวจเลือดก่อนคืออันดับแรกก็คือตรวจเลือดของคนในครอบครัวก่อนว่าใครที่มีเนื้อเยื่อนะคะหรือว่าตัวที่จะสามารถ match กับน้องได้เพื่อจะเปลี่ยนให้น้องได้ของน้องอิงนี่ปรากฏว่าครอบครัวนะคะไม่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 ตรงเลยค่ะก็เราก็ต้องส่งผลเลือดตัวนี้ค่ะ ไปให้กับทางสภากาชาดเพื่อจะ หาผู้บริจาคที่มีเนื้อเยื่อตรงกับน้องค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าหนึ่งเขามีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เขาแบบเหนื่อยง่ายเขาก็จะกระฉับกระเฉงมากขึ้นแล้วก็ผิวหนังจากเมื่อก่อนจะมีซีดเนื่องจาก เป็นโรคเลือดผิวก็จะซีดมากเหงือกหรือตามือเขาจะซีดขาวแต่พอเราเปลี่ยนแล้ว เลือดที่ผลิตขึ้นมาได้เป็นปกติก็จะมีสีผิวที่ขึ้นเป็นสีชมพูอะไรเงี้ยค่ะนี่เท่าไหร่
อายุเจ็ดขวบค่ะ กินของได้เยอะกว่าเดิม
หนูแข็งแรงขึ้นไหมคะ
ที่สุด
ที่สุด รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่แบบ เอ่อ เราร่างกายเราผลิตหรือว่าเป็นโรคบางอย่างแล้ว เราไม่สามารถที่จะแบบรักษาให้หายได้ แต่ว่า สามารถเอา สิ่งอย่างอื่นที่ได้จากคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นพี่น้องหรือว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเอามาแบบรักษาให้หายได้ น่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาล แล้วก็ทางคุณหมอที่ที่ช่วยแบบว่าทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นกับชีวิตน้อง
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
คุณหมอมีความเห็นเป็นยังไงบ้างกับกรณีของน้องอิง
คือภาวะนี้นะครับที่เราเรียกว่าทาลัสซีเมีย เป็นภาวะโรคเลือดที่เป็นกรรมพันธุ์
ครับ
จะมีปัญหาว่าเม็ดเลือดแดงของเขาจะแตกง่ายกว่าปกติ คือปกติเม็ดเลือดแดงจะมีอายุอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ในเคสที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงจะอายุสั้นลง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้มีเลือดจางอยู่ตลอดใช่
ผลิตไม่ทัน
เด็กบางคนอาจจะถ้าเป็นมากๆต้องให้เลือดตลอดเวลา แล้วก็อาจจะมีตับม้ามโตนี่ในในเคสเนี่ยก็ได้รับการรักษาโดยการปลูกถ่ายไขกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้สเต็มเซลล์ที่เป็นสเต็มเซลล์ที่ผลิตเม็ดเลือดเนี่ยซึ่งมีกรรมพันธุ์ที่ไม่ได้เป็นทาลัสซีเมียเอามาปลูกถ่ายให้เม็ดเลือดเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็มีอายุได้ปกติเหมือนเหมือนเม็ดเลือดคนปกติ ก็โรคนี้ก็จะหายได้โดยวิธีนี้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อันหนึ่งของการใช้สเต็มเซลล์
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับว่าสเต็มเซลล์เนี่ยครับนอกจากจะมีส่วนทำให้เกิดความมหัศจรรย์เกี่ยวกับทาลัสซีเมียแล้วเนี่ยโรคอื่นล่ะสามารถใช้ได้หรือเปล่า และสเต็มเซลล์มีข้อจำกัดสำหรับบุคคลใดบ้างหรือเปล่า ติดตามได้ในช่วงหน้ากับปากต่อปากครับ
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
พัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดจากน้ำคร่ำเนี่ยค่ะเป็นรักษาทั้งโรคในระบบประสาทโรคมะเร็งที่กำลังมองอยู่รวมทั้ง โรคภาวะบาดเจ็บ
เลือดเนาะ
บาดเจ็บไขสันหลัง
สนับสนุนปากต่อปากโดยสายการบินแอร์เอเชีย เกลือปรุงทิพย์
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
ผู้หญิงใช้โลชั่นมิสทีนไวท์สปาเพราะ
ไม่เหนอะหนะชนะขาด เพื่อนทักว่าผิวดูสว่างใส เกินคุ้มไม่กลัวเปลือง
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาหัวปั๊มทุกสูตรเพียง เก้าสิบเก้า บาท
มิสทีนมาแล้วค่ะ
มีหรือยังครับ
อ้าวเชิญเชิญเข้ามาแขกไปใครมาเชิญเข้ามาเร็วรีดื่มเฉาควยแก้ควยสดชื่นสิน้ำมะพร้าวหอมดีมีให้ไม่ขาดเหลือ
งานเล็กหรืองานใหญ่ได้ทุกเมื่อถูกใจแค่เครือเมื่อมีเมจิกฟาร์ม
เราเผชิญวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนแต่เราไม่มีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับมันถ้าเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการพึ่งพาตนเองตั้งแต่แรก เราก็จะปลอดภัย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นปึกแผ่นและความสามัคคีหนึ่งในหลักการพื้นฐานที่ทำให้สหกรณ์ไทยยืนหยัดได้อย่างมั่นคงมาเกือบหนึ่งร้อยปีถึงเวลาที่เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์
ธุรกิจผมนะครับต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าในและก็ต่างประเทศ ที่ผมเลือกแอร์เอเชียนะครับเพราะมีเที่ยวบินที่ผมเลือกเยอะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ในบางเส้นทางเนี่ยเกือบสิบ flight เนี่ย สะดวกมากครับ
ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย
ชอบครับ
จากคำสอนของพ่อสู่ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีที่คนไทยต้องดู เทิดเกล้า จากเก้าทีมผู้สร้างยักษ์ใหญ่ เก้าผู้กำกับชั้นยอดที่ร่วมกันถ่ายทอดเก้าแรงบันดาลใจผ่านนักแสดงระดับแถวหน้าร่วมเทิดเกล้าพร้อมกันทั่วประเทศในโรงภาพยนตร์
จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และมูลนิธิรักเชียงราย เชิญสาวงามเข้าร่วมประกวดมิสอาเซียน สองพันสิบสอง ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนจังหวัดเชียงราย ชิงรางวัลเงินสด หนึ่ง ล้านบาท เปิดรับสมัครวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ชิคแชนแนล ดอท คอม และสมัครด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช และเซ็นทรัลพลาซ่าทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สี่ ห้า สาม สอง สนับสนุนโดย
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดยเครื่องปรับอากาศอิมิเนน กลุ่มปตท
กลับเข้าสู่ปากต่อปากในช่วงที่สองนะครับเราอยู่กับทีมแพทย์ศิริราชที่มีความสามารถระดับโลกเลยนะครับเพราะว่าค้นพบวิธีการแยกสเต็มเซลล์ออกจากน้ำคร่ำนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการรักษาโรคได้เป็นทีมแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
จะรู้ได้ยังไงคะน้ำคร่ำมันมีสเต็มเซลล์
คืออย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีรายงานจากต่างประเทศว่าเขาพบสเต็มเซลล์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำคร่ำนะคะแล้วก็ พบว่ามีศักยภาพดีเท่าๆกับสเต็มเซลล์ตัวเต็มวัย ค่ะที่อยู่ตามอวัยวะร่างกายของคนเรา นะคะแต่ต่อมาเขาก็ศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็พบว่าเป็นจริงๆแล้วคุณสมบัติดีกว่านั้นอีกคือสามารถที่จะแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้ดีกว่าทีนี้ในสเต็มเซลล์ที่มาจากอวัยวะร่างกายเราเนี่ยมีข้อเสียนิดหนึ่งคือเขาไม่สามารถแบ่งตัวได้เยอะมากแต่เผอิญ ในในการทดลองเนี่ยค่ะในการศึกษาของต่างประเทศเขาบอกว่าสเต็มเซลล์จากน้ำคร่ำเนี่ยเขาเจอพบว่าแบ่งตัวได้ดีมากเพราะว่ามีความอ่อนวัยมาก
เราเชื่อว่าในกลุ่มนี้น่าจะมีศักยภาพสูงในการที่จะเอามารักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับไม่ใช่โรคเลือดที่เมื่อกี้พูดถึงธาลัสซีเมียเช่นอาจจะเป็นโรคไตวายกล้ามเนื้อหัวใจตายโรคสมองเสื่อมหรือว่าไข ไขสันหลังบาดเจ็บพิการเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ที่เราเรียกว่าสเต็มเซลล์ที่เราค้นพบจากน้ำคร่ำเนี่ยเราเรียกกลุ่มนี้ว่า mesenchymal stem cell การที่ว่าเอาสเต็มเซลล์จากตัวอ่อนเนี่ยมันก็ยังมีข้อโต้แย้งทางจริยธรรมว่าเหมาะสมไหมเนื่องจากว่าสเต็มตัวอ่อนก็บางคนก็ถือว่าเป็นใช่แล้วครับ
มีชีวิตแล้วอุตายบาปกรรมอะไรอย่างนั้นน่ะ
มันก็ยังเป็นข้อโต้แย้งอยู่แต่การเอาสเต็มเซลล์จากน้ำคร่ำเนี่ยที่เราทำเนี่ยเอ่อเป็นการเจาะดูดน้ำคร่ำระหว่างคนตั้งท้องประมาณสี่เดือน ซึ่งในกลุ่มนี้ที่เขาอายุมากแล้วเกิน สามสิบห้า ปีแล้วเขาก็จำเป็นต้องเจาะดูดน้ำคร่ำมาตรวจว่าเด็กในท้องเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า
ครับ
เราก็ขอเข้ามาทำการศึกษาโดยคนไข้เขาอนุญาตให้เราทำการศึกษาแยกสเต็มเซลล์ออกมา
อ๋อ
แล้วมีผลข้างเคียงต่อคนที่เราไปเก็บน้ำคร่ำเขามาไหมครับ
คือผลข้างเคียงเนี่ยปกติการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงบ้างประมาณหนึ่งในร้อย
ครับ
นะครับถึงหนึ่งในสองร้อยที่อาจจะเกิดจากการแท้งจากการเจาะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการเจาะต้องมีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าเจาะเพราะว่าคุณแม่อายุมาก
อืม
แล้วจำเป็นต้องเช็คว่าเด็กในท้องเป็นดาวน์ซินโดรมไหมเขาถึงจะทำการเจาะกันไม่ใช่ว่าทุกรายจะมาเจาะนะครับ
อืม
แล้วที่นี้คุณหมอเก็บยังไงคะเอาเข้าตู้เย็นใส่กล่องใส่กล่องพลาสติก
เป็นการ
ใส่ หลอดหรือเปล่า
wrap cling film
หลังจากได้น้ำคร่ำมาแล้วเนี่ยจะแยกเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
เอาเฉพาะเซลล์แล้วก็จะเราจะหาสเต็มเซลล์จากตรงนั้นเนื่องจากว่าสเต็มเซลล์ในในน้ำคร่ำเนี่ยมีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือ
โอ้นิดเดียวเนาะ
ในหนึ่งพัน เซลล์จะมีอยู่หนึ่งเซลล์ที่เป็นสเต็มเซลล์
ก็ต้องนั่งเลือกหนึ่งพันเซลล์ให้ได้มาเซลล์เดียว
อ๋อเราเราเราคิดค้นวิธีขึ้นมา
อันนี้คือเทคนิคที่เราคิดเองนะฮะ
คือ ค่ะ
อ๋อ
ที่บอกว่าศิริราชค้นพบนี่คือวิธีการแยกเซลล์หนึ่งเซลล์จากที่บอกเป็นพันนี่แหละ
ครับ
เราสามารถหาวิธีแยกเซลล์นี้ออกมาได้
นะคะ อีกหน่อยก็คงต้องมีธนาคารเก็บสเต็มเซลล์สิเพราะเรารู้แต่ว่าคุณอนบมีธนาคารเก็บอสุจิ
มีธนาคาร แล้วก็ธนาคารเลือดใช่ไหม
ใช่ต่อต่อมานี้ธนาคารสเต็มเซลล์อีกแล้วนะ
ครับ ก็อันนี้ครับเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นความหวังในอนาคตสำหรับการเอา
ครับ
ครับ
มารักษาโรคได้จริงเพราะว่าเนื่องจากว่าเซลล์แต่ละชนิดเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเนื้อเยื่อที่ไม่ตรงกันถ้าเราเอาเซลล์ของคนอื่นไปปลูกถ่ายให้เนี่ยคนไข้บางครั้งเนี่ยร่างกายอาจจะภูมิคุ้มกันจะ
แอนตี้เนาะ
เขาว่า reject คือปฏิเสธออกมา
reject ปฏิเสธ
อันนี้เนี่ยถ้าเรามีธนาคารเซลล์ต้นกำเนิดซึ่งหมายความว่าคนไข้ที่คลอดแล้วรกที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
ก็เอามาเก็บ
เราเนี่ยแยกสเต็มเซลล์แล้วเอามาเก็บเอาไว้จะทำให้เรามีแหล่งเนื้อเยื่อสเต็มเซลล์จำนวนมาก
ครับ
นี้คนไข้ที่เป็นโรคแล้วเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้สเต็มเซลล์จริงๆในการรักษาเขาสามารถที่จะไป match ให้ตรงกับเนื้อเยื่อของที่ตรงเองต้องการแล้วก็เอามาปลูกถ่ายให้ตัวเองได้
เข้าใจแล้ว
เช่นเดียวกับ ที่มีธนาคารเลือดเช่นเดียวกัน
ตอนนี้เนี่ยขั้นตอนศึกษาวิจัยอีกนานไหมครับกว่าเราจะสามารถนำมารักษาโรคได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะขณะนี้เรากำลังศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการนำสเต็มเซลล์จากน้ำคร่ำไปรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม
ครับ
ค่ะซึ่งก็อยู่ในกระบวนการค่ะ
อืม
กำลังทดลองในสัตว์ทดลองค่ะถ้าได้ผลดีเราก็จะนำมาศึกษาต่อในในคนค่ะในคนไข้
แล้วใช้ไงครับแค่ฉีดเข้าไปเลยไหมครับหรือว่าต้องยังไง
เราก็หวังว่าจะอย่างนั้นค่ะแต่ว่ากระบวนการของการรักษาเนี่ย
โอ้ยไม่มีทางหรอกอืม
กระบวนการการรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามทำกันอยู่แล้วแต่ยังไม่สำเร็จค่ะจริงๆเรามีทีมวิจัยที่ทำงานด้วยกันนะคะก็พยายามจะเปลี่ยนพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดจากน้ำคร่ำเนี่ยค่ะเป็นรักษาทั้งโรคในระบบประสาทโรคมะเร็งที่กำลังมองอยู่รวมทั้ง
ครับ
โรคภาวะบาดเจ็บ
มะเร็งเม็ดเลือดเนาะ
บาดเจ็บไขสันหลัง
ผมจะเรียนอย่างนี้ว่าเรื่องของสเต็มเซลล์เนี่ยหลายคนตั้งความหวังเอาไว้ แต่ว่าเราต้องมองอย่างนี้ครับว่าการรักษาโรคอะไรก็ตามแล้วแต่วิธีการอันที่หนึ่งจะต้องมีประสิทธิภาพ
ครับ
อันที่สองจะต้องมีความปลอดภัยด้วย อันที่สามก็คือว่าโอเคมันจะต้องมีในแง่ของจริยธรรมแล้วก็ความคุ้มค่าด้วยนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของสเต็มเซลล์ตอนมันก็จะเป็น phase ไปว่าอันที่หนึ่งจะต้องศึกษาในห้องปฏิบัติการก่อน ต่อไปก็จะต้องทำการศึกษาในสัตว์ทดลองให้เห็นผลได้ว่าได้ผลจริง แล้วก็ปลอดภัยจงจะไปถึงเฟสที่สามก็คือศึกษาในคน แล้วถ้าผลการศึกษาได้ตามนี้เนี่ยจึงจะเอาไปรักษาโรค
ครับ
อย่างแพร่หลาย
วันนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้แนวคิดที่ดีนะครับในการที่จะเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาโรคในอนาคตด้วย แต่ทางที่ดีนะครับก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยเราต้องดูแลร่างกายของตัวเองเพราะว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้านะครับมีเรื่องของสเต็มเซลล์เกี่ยวกับการดูแลความสวยความงามกันบ้างนะครับดูซิว่าสเต็มเซลล์เนี่ยจะทำให้เราอ่อนเยาว์ลงได้จริงหรือเปล่าและมีข้อจำกัดคนอายุยี่สิบแปดอย่างอาจารย์เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่า
ตายตื่นเต้นมากเลยพักแล้วรีบกลับมาเลยนะครับ
ดีครับช่วงหน้าครับสักครู่เดียวครับ
เรื่องสวยงามไม่ได้เลยต้องทันทีค่ะ หนูชอบแบบสุขแบบยั่งยืนนะคะ มีไหมคะฉีดไปเข็มหนึ่งนะโอ้โหเด้งออกมาเลยอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ถ้าอย่างนี้ปัจจุบันนี้มันก็ก็มีนะแต่ว่าเราจะใช้ ไขมันจากตัวเราเอง
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะมันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อนขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับคัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะอะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
เลือกเดินหน้าไปกับนาวาร่าวันนี้ รับรถไปแกร่งได้ก่อนใคร พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ วันนี้ถึง สิบ ธันวาคมนี้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและมูลนิธิรักเชียงราย เชิญสาวงามเข้าร่วมประกวดมิสอาเซียน สองพันสิบสอง ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนจังหวัดเชียงราย ชิงรางวัลเงินสด หนึ่งล้านบาท เปิดรับสมัครวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ชิคแชนแนล ดอท คอม และสมัครด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช และเซ็นทรัลพลาซ่าทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สี่ ห้า สาม สอง สนับสนุนโดย
เพิ่งได้โบนัสมาค่ะ ก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะเลือกแอร์เอเชียก่อนเลยแหละ เพราะราคาจ่ายไหว
มีเส้นทางให้เลือกเยอะมาก
กะว่าจะไปฮ่องกงค่ะ แล้วบินกลับมาจากมาเก๊าทำงานหนักต้องเที่ยวให้คุ้มค่ะ
ใครๆก็บินได้แอร์เอเชีย
เลือกถูกค่ะ
อืม
อร่อยง่าย คลายหิว เจเล่ซุปเปอร์ไลท์สดชื่น อยู่ท้อง
จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และมูลนิธิรักเชียงราย เชิญสาวงามเข้าร่วมประกวดมิสอาเซียน สองพันสิบสอง ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนจังหวัดเชียงราย ชิงรางวัลเงินสด หนึ่ง ล้านบาท เปิดรับสมัครวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ชิคแชนแนล ดอท คอม และสมัครด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช และเซ็นทรัลพลาซ่าทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สี่ ห้า สาม สอง สนับสนุนโดย
อดมัสเวิลด์ร่วมกับอสมท ขอเชิญชวนชาวไทย ร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ครั้งแรกในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์ สองพันสิบสอง ส่งเสียงเชียร์ให้กึกก้องแผ่นดิน ไปกับสุดยอดทีมฟุตซอลสัญชาติไทย ชิงชัยกับนักฟุตซอลระดับโลก ร่วมถ่ายทอดสดภาพแห่งความภาคภูมิใจโดยโมเดิร์นไนน์ทีวี และ T Sports Channel เริ่ม หนึ่งถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ รวมพลังใจฟุตซอลไทย สู้ฟุตซอลโลก
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดย เมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่ม
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของปากต่อปากนะครับ ช่วงนี้เอาใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นพิเศษเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของความมหัศจรรย์ของสเต็มเซลล์นะครับว่าเครื่องสำอางที่มีสเต็มเซลล์เนี่ยจะช่วยชะลอความแก่ได้ไหมจะทำให้หน้าอาจารย์เนี่ยเด็กลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีได้หรือเปล่านะครับกับแขกรับเชิญของเราครับนายแพทย์ชลทิศสินรัชตานันท์นายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดี
คุณหมอรีบพูดมาเลยเดี๋ยวนี้เลยนะคะอยากรู้มากเลยเขาบอกว่าสเต็มเซลล์ที่ใส่ลงไปในเครื่องสำอางจะทำให้หน้าของเราเนี่ยเยาว์วัยลงไปตั้งยี่สิบปี จริงไหมคุณหมอพูดมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เอาเอาความจริงแล้วกันนะ
ขอความจริงค่ะ
มันมันไม่มีหรอกครับ เซลล์เป็นสิ่งมีชีวิตต้องใส่เก็บในอุณหภูมิประมาณ ศูนย์ถึงสี่องศาอะไรให้มันอยู่ได้
เพราะบางคนก็บอกว่าพวกสารสกัดจากพวกรกแกะหรือว่าพวกพืชบางชนิดเนี่ยมันคล้ายๆกับสเต็มเซลล์อันนั้นมันเหมือนกันไหมครับ
อันนั้นมันรกแกะเนี่ยในนั้นมันมีฮอร์โมนอยู่แล้ว มีสารเยอะแยะเลยที่อยู่ในในรก
มาตัวหนึ่งมาทาแล้วอาจจะดูแบบ
อันนั้นเป็น
เนียนละเอียด
เขาเรียกว่าเป็นสารสารผลิตภัณฑ์ที่มาจากรก
เพราะฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้มันทำให้สวยๆงามๆได้ด้วยเหรอ
อาจจะมีผลหรือเปล่าครับถ้าใช้
มันก็มีผลประเดี๋ยวเดียว
อ๋อประเดี๋ยวเดียว
คือแวบเดียวทาเสร็จแล้วพอมันแห้งปุ๊บหมดกันใช่ไหมครับ
ก็มีความสุข เป็นคราวๆไป
แหมคุณหมอหนูชอบแบบสุขแบบยั่งยืนนะคะ
ครับ
มีไหมคะฉีดไปเข็มหนึ่งนะโอ้โหเด้งออกมาเลยอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ถ้าอย่างนี้ปัจจุบันนี้มันก็ก็มีนะแต่ว่าเราจะใช้ ไขมันจากตัวเราเอง
อ๋อดูดเอาตามสะโพกตามแล้วมาฉีด
ที่ไขมันเยอะๆเนี่ย
เยอะมาก
ในใน <laughs> ในองค์ประกอบไขมันเนี่ยมันก็จะมีสเต็มเซลล์
ครับ
ค่ะ
เราเรียกว่า fat stem cell
เหรอคะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราเราดึงออกมาเลย
ครับ
แล้วในเนี้ยมีทั้งไขมันเป็นเป็นเซลล์ไขมันแล้วมีสเต็มเซลล์ของมันอยู่ด้วย
เออ
แล้วเราก็จะมาฉีดเติมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ได้
ให้มันดูเต็มเต็ม
ได้ของใครของมัน
อ่า
อ๋อเหรอครับ
เช่นของ คุณยิ่งศักดิ์ก็ใช้เอามาใส่ของตัวเอง
อ๋อคือผมจะไปดูด
เหรอฮะ
แต่ไปไปให้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครับแต่ว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นพบและพยายามจะเอาออกมาใช้
ของอาจารย์มาใส่ของผมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พยายามทดลองให้มันข้ามกันเนี่ยยังอยู่ในการทดลองอยู่เพราะนั้นยังไม่มีอะไรที่ รับประกันไขมันนี่ถ้าเราทำอย่างถูกต้องแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยมันจะอยู่ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ
ฮะอยู่อยู่ได้ตลอดไปด้วย
ถามคุณหมอนิดนึงนี่เป็นความคำถามส่วนตัวใกล้หมดเวลาอยากจะทราบว่าคำว่า re rejuvenate คือการทำให้วัยมันถอยหลังหายไปมันหมายถึงอะไรคะจริงๆจัง
ถ้าแปลเป็นภาษาวัยรุ่นก็เรียกกระชากวัย
กระชากวัย
เออ
กระชากเลย
กระชาก
ดึงกลับมาเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
เขามีวิธีการใช่ไหมคะ
เราก็เอาที่เราลงทุนต่ำที่สุดได้ผลมากที่สุดคือการออกกำลังกายมันทำให้ทุกอย่าง refresh ขึ้นมาใหม่
อื
อืม
นะครับ
ม
โอเคโอเค
อันที่สองเนี่ยบางบางเป็นส่วนๆไปเนี่ยเราทำได้โดยการศัลยกรรมเช่น หน้าเราเหี่ยวแล้วเราก็
ครับ
ดึงนิดหน่อยอย่างเงี้ยได้
อืมเขาไปดึง
อันนี้เนี่ยผมเคยได้ยินว่ามีบางคนเนี่ยไปฉีดสเต็มเซลล์มาเป็นแบบเข็มละแสนกว่ามากกว่าแสนแล้วก็ทำให้ดู
เป็นล้านเป็นล้าน
อ่อนเยาว์ขึ้นเป็นล้านเนี่ยอันนี้จริงไหมครับคุณหมอ
แคปซูลเล็กๆเขาบอกเป็นล้านเลย
เรา
เออ
ผมได้ จัดการประชุมวิชาการเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าวันมานี้
ครับ
โดย ผู้เชี่ยวชาญด้านสเต็มเซลล์ของประเทศไทยเป็นสิบคนเลยนะ
ครับ ครับ
สรุปแล้วว่ายังไม่มี
ยังไม่มี
ไม่รู้ไปฉีดอะไรกัน
อ๋อ
เขาบอกว่าไปดีท็อกซ์ออก
เออ
ทำให้แบบถ่ายหมดเลยแล้วเอาแคปซูลที่เป็นเซมเซลล์ใส่เข้าไปทางก้นแล้วมันก็จะระเบิดขึ้นมาทำความสะอาดเพราะแล้วมันออกอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาเอากลับเข้ามาโอ้โหเขาบอกว่ายี่สิบปีเลยล่ะแบบ fresh เลย
เหรอ แต่ที่ประชุมร่วมกันนี่เขาบอกยังไม่มีจริงเหรอครับ
ไอ้ที่ไปฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปแล้วก็ไปเอาเอาแกะมาทั้งตัวมาสับมาหั่นมาย่อยสลายสัตว์เอาสกัดเอาสเต็มเซลล์หรือเอาอะไรฉีดเข้าไปแล้วกลับมา
ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกที่ว่าดี
เชื่อว่าดีหลง
เชื่อว่าดี จิตใจดี
เป็นคุณค่าทางจิตใจอะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับแล้วในฐานะที่คุณหมอดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการศัลยกรรมเพิ่มความงามที่ไม่อันตรายเนี่ยนะครับมีอะไรอยากจะบอกบ้างสำหรับคนที่อาจจะไปหลงผิดซื้อเครื่องสำอางหรือว่าใช้สเต็มเซลล์ฉีดเข้าไปนะครับ
อ่า ครับ ตอนตอนนี้มันยังอยู่ใน ระยะในระยะเริ่มต้นกันอยู่
ครับ
ผมก็อยากจะขอฝากบอกประชาชนว่างานวิจัยสเต็มเซลล์เนี่ยวันข้างหน้าเราเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ทำได้สำเร็จแน่
อืม
โดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ไทย
แต่คง ค่ะไทยด้วยต่างประเทศด้วยแต่คิดว่าไม่ใช่พศนี้ แล้วก็สิ่งที่เรา ถูก กล่อมหรือว่าถูกโฆษณาชวนเชื่อก็พยายามศึกษา
ครับ
จากใน ใบคำเขียนหรือว่าใบโฆษณา
งาน
ครับ
หรือในอินเทอร์เน็ตในงานวิจัยต้องพยายามอ่าน
วิจัย ครับผม
ซึ่งมันจะยุ่งยากหน่อย
อืม
แต่เชื่อว่าคงไม่เกินยี่สิบปีน่าจะมีอะไรอะไรที่ที่ออกมาในทางบวกนะครับ
ครับผม
นะครับเพราะตอนนี้เริ่มมีบางอย่างส่งสัญญาณว่าเอ่อ เริ่มจะทำได้ในสัตว์ทดลองแล้ว
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อก็อดใจรอไม่นานใช่ไหมครับ
เฟสสองแล้วอีกหน่อยก็เฟสสามมาทดลองในมนุษย์
อ่า ในมนุษย์แต่นี่มนุษย์ประเทศไหนจะยอมให้ทดลอง
ใช่
หนูหนูหนูยอมค่ะหนูยอมเสียสละเพื่อมวล
โอ้ อาจารย์ยอมเลยเหรอ
ประเทศ
มนุษยชาติ
ประเทศไทยเนี่ยแพทยสภาไม่ยอม
ครับ
เพราะถือว่า
ไม่เป็นไรหนูจะยอมตัวเองหนูอยากสวยคนแรกของโลกเลยค่ะ
ครับครับครับได้ครับได้
ได้นะ
คุณหมออย่าลืมให้กำลังใจอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวก็ ได้ครับ
ต้องดูต่อไปนะครับว่าวันนั้นของอาจารย์จะเป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับคุณหมอ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของความสวยความงามหรือว่าเรื่องราวของสุขภาพเนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีไม่หยุดยั้งนะครับแต่ทางที่ดีผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้วก็จิตใจให้ผ่องใสนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับและอย่าลืมถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆต้องการจะพูดคุยกันปากต่อปากนะครับส่งมาได้เลยที่ Facebook ปากต่อปาก Modern Nine ที วี จะโทรมาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า หก แปด เจ็ด ศูนย์ หรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ หนึ่ง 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 สอง ห้า ห้า นะครับวันนี้ต้องขอบคุณจอ แอล อี ดี จากบริษัท เอ็น บี ซี Ad ด้วยนะครับหมดเวลาแล้วครับทุกพฤหัสและศุกร์เจอกันนะครับตอนเช้า แปดโมงครึ่งทาง Modern Nine ที วี วันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทุกเรื่องราวที่มากมายบอกต่อกันไป
ขอบคุณหมอมากนะครับ อาจารย์ไปเป็นทดลองเลยนะครับ
ปากต่อปาก
ยอม